ประเด็นแรกความคืบหน้า กู้ศักดิ์ศรีคนไทยฝรั่งเตะ
อืม
คุณหมอที่ภูเก็ต
ค่ะ
ตอนนี้เรื่องบานปลายไปแล้วคุณหมอแจ้งความ
ค่ะ
ไปขุดคุยเรื่องธุรกิจของฝรั่งคนนี้แถมเจอข้อหาบุกรุกด้วย
ของเขาแล้วก็เหมือนกับ ใช่แล้วก็เหมือนกับทางจังหวัดเองเนี่ยก็เหมือนออกมารับลูกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบว่าเข้ามาทำงานถูกต้องหรือไม่แล้วก็ถ้ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะยกเลิก
เดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูคลิปคุณหมอที่ภูเก็ตครับ
ยันว่าจะสู้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าคิดว่าไม่ควรมีใครมาโดนเรื่องแบบนี้ค่ะ แล้วหนูก็คิดว่าไม่ควรจะมีคนไทยคนไหน หรือว่าใครคนไหนต้องมาเจอเรื่องแบบหนูอีก หนูก็เลยคิดว่าหนูน่าจะยืนยันเต็มที่ ว่าจะเอาความถึงที่สุดค่ะ
กังวลไหมครับทางคู่กรณีต่างชาตินี่ก็จะแจ้งความเราดำเนินคดีพรบคอมเนี่ยครับ ในกรณีที่คุณพ่อไปโพสต์
หมายถึงว่า
ไอ้มีชื่อเขาอยู่ในใบแจ้งความแล้วไปเผยแพร่เลย
คือ มันเป็นความจริงอะค่ะ เรื่องนี้เนาะหนูก็ถ้าถามว่าเขาก็จะเหมือนจะฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงดำเนินกันตามกฎหมายอะค่ะ
ครับ
ตรงนี้จากที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นการแค่ลื่นล้ม อะไรอย่างเงี้ยเราคิดเห็นยังไงเราเป็นผู้กระทำอย่างเงี้ยแล้วมีเพื่อนที่เราเป็นพยานด้วย
อ่า ค่ะหนูขอถามพี่กลับแล้วกันนะคะ
เรา
ว่าถ้าพี่ลื่นล้มพี่จะทำไงคะ
อืม
ถ้าเป็นพี่เอง
อ่า
โทษ
ตอนนี้เองอะค่ะ ในแง่ของสภาพจิตใจเราอะนะคะ เรามีความกังวลหรือว่ามีอะไรไหมคะ
คือหนูรู้สึกว่าหนูน่าจะ traumatize มากกว่า เพราะหนูเป็นคนถูกกระทำใช่ไหมคะ มีความเครียด มีความกังวล แล้วก็คือก็คิดว่าตัวเองน่าจะเครียดอยู่ระดับหนึ่งอะค่ะ เพราะหนูก็กลัวด้วยอีกฝั่งแล้วก็แบ็คเขาใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีเงินเยอะ หนูเป็นแค่หมอ ตัวเล็กๆคนนึงอะไรเงี้ยค่ะ คือหนูกลัวว่าหนูจะคือหนูอยากให้กฎหมาย แล้วก็ความยุติธรรมแล้วก็ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือหนู ให้หนูได้รับความยุติธรรมที่คนไทยคนหนึ่งควรจะได้อะค่ะ
ตอนที่เขา พูดลักษณะของการคล้ายๆการเหยียดนี่เรารู้สึกไง
หนูรู้สึกว่าไม่ควรมีใครมาได้รับการโดนเหยียดแบบนี้ค่ะ อีกอย่างเขาเป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทย มาหากินกับคนไทย ที่ว่าแบบเปิดฟาร์มช้างให้คนเข้าไปดูอะไรประมาณนี้ค่ะทำงานอยู่ในประเทศไทยอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย คุณไม่ควรเหยียดใครว่าใครเป็น local คุณควรจะ respect เขามากกว่า
ครับ
เราควรจะอยู่กันอย่าง respect ค่ะ เราไม่ควรอยู่กันอย่างเหยียดกัน ต่อให้คุณรวยล้นฟ้าหรืออำนาจคุณจะเยอะแค่ไหน คุณก็ไม่ควรเหยียดใครค่ะ
นี่ไปตรวจร่างกายเป็นไงบ้างครับก็คือตอนยังเจ็บอยู่ไหมยังเจ็บอยู่ไหมตอนนี้
ไปตรวจร่างกาย ยังเจ็บค่ะเพราะว่า
ตรงไหนบ้างฮะด้านหลังด้านหลัง
ตรงหลังใช่ค่ะ เพราะว่าวันนั้นก็คือหลังจากที่โดนเตะเสร็จอะค่ะหนูก็ไปฉีดยาต่อที่โรงพยาบาล เพราะว่าปวดน้ำหนักแก100 กว่าโลอะค่ะ ปวด อยู่แล้ว
ถ้าวันนี้จากกำลังใจที่เราได้
หนูขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ว่าเหมือนช่วยให้เรื่องนี้ให้หนูแบบได้รับความให้หนู แบบให้ทุกคนแบบขอบคุณที่ว่าช่วยให้หนูแบบได้รับความยุติธรรมอะไรเงี้ยค่ะ หนูขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ขอให้แบบความยุติธรรมนี้เกิดขึ้นจริง ๆ
ถ้าเกิดว่าเขามาขอโทษว่าอะไรอันนี้เราคิดไว้เลยยังคะว่าจะทำยังไงต่อ
ถ้าเขาขอโทษด้วยความจริงใจและเขา คิดจริง ๆ ว่าเขาต้องการจะขอโทษแบบจริงใจจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเขากลัวว่าเขาจะแบบโดนคดี ไม่ใช่กลัวว่าเขาจะแบบมีปัญหาภายหลัง อะไรแบบนี้ค่ะ หนูก็ยินดีรับไว้ค่ะคำขอโทษของเขา
แล้วในแง่คดีล่ะคะ
หนูคิดว่าไม่ควรมีใครมาโดนแบบนี้ค่ะ กฎหมายเป็นไปตามกฎหมาย ยังดำเนินการถึงที่สิ้นสุดค่ะ
ตอนนี้มีใครได้โทรมาหาเราหรือว่ามีการพูดจาอะไรไม่ดีกับเรา
ยังไม่มีใครโทรมา คือทุกคนโทรมาก็คือให้กำลังใจอะค่ะ ยังไม่มีใครโทรมาแล้วพูดจาไม่ดีกับหนูค่ะ
เราเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจมากแค่ไหนครับ
เราต้องรอดูกันต่อไปค่ะ หนูว่าแบบนี้ดีกว่า เพราะว่า หนูคิดว่าทุกคนเป็นคนไทย คนไทยทุกคนควรได้รับความยุติธรรมค่ะ ควรได้รับสิ่งที่กฎหมายพึงได้รับค่ะ
เอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตและทั่วโลก
ครับ เป็นไงจะเดินต่อยังไงจะเดินต่อยังไงตอนนี้
หมายถึงว่าถ้าเราสู้ถึงที่สุด
เดินต่อยังไง
ก็มาถึงสู้ถึงที่สุด ถ้าหากว่าเราแพ้เราก็ยินดีแพ้คดีแต่ถ้าเราชนะเราก็มีการเรียกร้องเป็นสินไหมต่างๆก็แล้วแต่นะ ที่คุยกับลูกสาวเนี่ยมันลอง
ครับ
ก็อยู่ด้วยนะบางทีผมไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรหรือว่าเราตั้งใจจะถ้ามีเงินเหลืออะไรจำนวนเท่าไหร่เนี่ยจากการสู้ชนะคดีถ้าชนะ
ครับ
เราจะมอบตรงนี้เป็นกองทุนในการรักษาชายหาดบริเวณที่เกิดเหตุนี้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทีนี้ลองถามคุณหมอดูว่าคุณหมอ ยังยืนยันตรงนี้ไหม
เพิ่มไหม นะครับเป็นไงบ้าง
ยังยืนยันตรงนี้ค่ะ
ครับ
กับที่คุณพ่อพูดไป
เอาละครับสุดท้ายเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือมีประชาชนทั่วประเทศแล้วก็ได้ข่าวว่ามีสื่อต่างชาติ
ครับ
นะนำไปตีแผ่แล้ว
ครับ
นะอยากให้คุณพ่อแล้วก็น้องหมอเนี่ยกล่าวขอบคุณ นะ
ครับ
ทุกกำลังใจ
ครับ
แล้วก็ทุกๆสื่อนะอีกสักครั้งหนึ่งครับเอาเริ่มจากน้องก่อน
ได้ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ช่วยกระจายเสียงให้หนูแบบได้เจอกับความยุติธรรมอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจอะไรเงี้ยค่ะที่คอยให้หนูแบบได้สู้แล้วก็ได้ความยุติธรรมมาหวังว่านะคะในที่สุด
ครับคุณพ่อครับนิดนึงนะ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทั้งในท้องถิ่นและก็ในระดับชาติ
ครับ
และก็แม้ในระดับนานาชาติที่กำลังเคลื่อนอยู่ขอบคุณเป็นอย่างมากขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจที่ได้มีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ขึ้นมา อย่างเป็นเรียกกันว่าเป็น ภาคประชาสังคมแล้วนะครับขอบคุณมากๆก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝากพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ต ช่วยดูแล น้องปายหมอปายด้วยเพราะว่า ให้ที่เธอต่อสู้ทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่เพื่อตัวเองทั้งหมดแต่ว่าที่กำลังต่อถ้าเราพูดต่อสู้เพื่อตัวเองเนี่ยเราจบแค่โรงพักแต่ว่าเราต่อสู้เรื่องนี้ให้มันเกิดสิทธิ์กับคนในชุมชนและท้องถิ่นและมันจะส่งผลกับเรื่องของการท่องเที่ยวไปในทิศทางที่ดีด้วยฝากพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตและสื่อต่างๆดูแลน้องปายด้วยนะครับซึ่งผมเองก็เป็นคนตัวเล็กๆไม่ได้มีศักยภาพอะไรนะครับทีนี้พี่น้องสื่อมวลชนก็ได้ทำเรื่องนี้ให้การต่อสู้ครั้งนี้มันมีพลังมากขึ้น แต่ว่าเราก็ไม่ได้เหิมเกริมอะไรนะครับ
ครับน้องยาวนิดนึงพูดนิดนึงหน่อยนะสื่อที่ติดตาม
ก็ ครับ
ก็
คดีนี้มาตั้งแต่แรก
เราอ่ะ จะดำเนินการเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าทุกวันนี้ภูเก็ตของเรานะ คนไทยนักท่องเที่ยวชาวไทยแทบจะไม่มีสิทธิ์เข้าถึงชายหาดนะวันนี้ที่จะมาเรียกร้องอ่ะผมมาเรียกร้องตรงที่ว่าเฮ้ย หาดบ้านเราอ่ะหาดสาธารณะ หาดบ้านเราอ่ะไม่มีทางเข้าสาธารณะแทบเกือบทุกหาดตอนนี้ที่อยู่ในไม่ว่าจะกำมะลากะลนกะตะลาวัย มันมีหลายหาดที่ประชาชนเข้าไม่ถึง อยากจะเข้าไปเที่ยวต้องผ่านที่นายทุน
มีการจ่ายตังค์อะไรด้วย
ใช่เนี่ยมันเลยเรื่องหลายเรื่องนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะ ทำเป็นเคสเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างเพื่อที่จะเห็นว่าคนไทยอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนั่งหน้าหาดเหรอคนไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปพื้นที่หาดเหรอ แล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกมีการทำร้ายร่างกายอีกก็เป็นอีกเรื่องนึงครับแต่ก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปตามกฎหมายแต่เรื่องสิทธิ์ที่ผมอยากจะเรียกร้องคือเรื่องหาดแค่นั้นเองนะครับ
โอเควันนี้ก็เดินทางกลับนะพ่อนะ
ครับ
วันนี้ก็ไม่หลับไม่ได้นอนกันเลย
ไม่เลย5-4-5 วันแล้ว
นะฮะโอเคครับ
ครับขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ประเด็นทำร้ายร่างกายคราวนี้ลามไปสู่ความซวย
อืม
เรียกว่าซวยแหละมิสเตอร์เดวิดเนี่ย3เด้งเลยนะครับเด้งแรกเนี่ยฝ่ายปกครองไปตรวจบันไดวิลล่าหรูสรุปลุกพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
มี4ขั้นลุก3ขั้นประเด็นที่1โดนทุบนะครับ
ใช่ ค่ะ
ประเด็นที่2เนี่ยตรวจสอบธุรกิจศูนย์อนุรักษ์ช้างภูเก็ต
อืม
เปิดศูนย์อนุรักษ์ใช่ไหมแต่มีช้างของตัวเองตัวเดียวเชือกเดียวอ่ะถ้าเกิดช้างบ้านเรียกเป็นเชือกเดียวที่เหลือเช่า
ใช่ อ่า เช่ามาอย่างงี้
แล้วก็มีเงินเข้ามา
เออ ก็คือใช้ธุรกิจเป็นเช่าเอาเช่าช้างมาไม่ต้องเลี้ยงเองเงี้ยเหรอ
เช่าช้างเปิดศูนย์อนุรักษ์ไงแต่เช่า
แล้ว ไม่แล้วเอาเงินบริจาคไปให้ใครเพราะว่าเลี้ยงอยู่ตัวเดียว
ก็ นั่นน่ะสิ
เออ
ก็นี่ไงแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับคือทางผู้ว่าราชการภูเก็ตสั่งตรวจสอบถ้าเกิดเข้าข่ายประพฤติตนไม่เหมาะสมก็เพิกถอนหนังสือเดินทาง
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นคุณพ่อ
อืม ค่ะ
ของคุณหมอนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักหน่อยนะครับท่านก็ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อของคุณหมอเนี่ยหลายๆคนที่เห็นจากข่าวนะคะก็ จำได้นะคะว่าคุณคนนี้หรือคุณเกษมจันคำเนี่ยเป็นนักเขียน
ครับ
ชื่อดังนะคะใช้นามปากกาว่า ทัศธาดา โดยหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าคุณพ่อของคุณหมอเนี่ยเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงอยู่คนหนึ่งนะคะเขาเรียกกันว่าครูเสม เจ้าของนามปากกาทัศธาดาค่ะ แล้วก็ยังเป็นสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มนาครด้วย และเป็นผู้เปรียบเสมือนพี่เลี้ยงของกนกพงศ์สงสมพันธ์นะคะ นักเขียนรางวัลซีไรต์ชื่อดังจากกลุ่มนาครด้วยนะคะ โดยหนังสือที่ คุณทัศธาดาคุณพ่อของคุณหมอเขียนขึ้นมานะคะ ที่เป็นที่รู้จักเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น รวมบทกวีชุดบนฝั่งเมื่อปิร้าวกับส่วนชิ้นของแผ่นดินนะคะ นาฬิกาไม้ พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรม อุ่นลมหายใจ หยดหวาน นกเชิงภูเขาหลวง หรือการ ละเหยไปของบรรพชนค่ะ นอกจากนี้ที่ทางคุณครูเกษมเนี่ยนะคะเป็นนักเขียนแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านมนุษยวิทยาชาติพันธุ์แล้วก็สิทธิมนุษยชนด้วยค่ะ
นี่ก็ทางฝั่งของคุณหมอ
ค่ะ
และคุณแพทย์คุณพ่อของคุณหมอนะครับ
คุณพ่อ